กราบสวัสดีครับกับผมนานนะทุกันดีครับน้านิสิต6601 12 2089นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำงานวีคสี่นะครับผมฝึกคำศัพท์ออกฟอร์ด15าคำและจำอีก15าคำเอยจำอีก50คำนะครับผมกม็คำศัพท์ที่ต้องพูดก็อาจารย์ได้ลิสต์เข้าไว้ให้แล้วนะผมก็ให้เรา พูดพอไออ่านคำศัพท์พร้อมคำแปลนะครับแล้วก็ความหมายนะครับผมห้าสิบคำจะมากันที่ห้าสิบคำแรกของเรานะครับผมในสำหรับคําแรกนะครับผมนี่คือคําอ่านแล้วก็นิ้วเปล่านะครับผม abolish อขอไปครับผมเอาใหม่ abolish แปลว่ายกเลิกนะครับผม accurate accurate แปลว่าถูกต้องนะครับผมก็ rt a c u m u l a t e a c t u c u l a t e นะครับผมสแสดงออกอย่างชัดเจนนะครับ accumulate accumulate สะสมนะครับ aspire aspire แล้วกระเป๋าตังค์นะครับผมอันต่อไปนะครับ <c oughs> aggressive progressive แปลว่าก้า,าวเล้านะครับผม alter alter แปลว่าการเปลี่ยนแปลง up อะไรวะเนี่ย a p p r o p r i a t e a p p r o p r i a t พแปลว่าเหมาะสมครับ ashamed ashamed เ ashamed เรู้สึกอับอายนะครับ blue c h บูทัลบูทันบูทัลแปลว่าโหดหลายนะครับ chaos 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 แปลว,ว่าความยุ่งเหยิงนะครับผม c o n ซ e a l conceal แปลว,ว่าซ่อนเลนนะครับ circumsent c i r c ค m stance แปลว่าสถานการณ์ confidence confidence แปลว่าความมั่นใจครับ confusion confusion แปลว่าความสับสนนะครับผมครูเ Cru ียวครูเสแปลว่าความสำคัญอ่านว่าครูเสีก็ได้ครูเสียว่าความสำคัญ critical critical แปลว,ว่าวิกฤต comments comments แปลว,ว่าเริ่มต้นนะครับผม d i s p e r a t e d i s p e r a t e แปลว,ว่าหวังสุดใจนะครับผมออกมาคำที่ส21แล้วนะครับ dramatic dramatic ว่าน่าตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็ enthusiastic enthusiastic ว่ากระตือรือร้นนะครับคำที่23 hesitate hesitate เพราะว่าลังเลนะครับผมก็ hello hello เพราะว่าไม่จริงใจหรือกลวงนะครับผมต่อมานะครับ horrible horrible เพราะว่าน่ากลัวหรือ horrible นะครับ justify justify ชี้แจงนะครับผม mandatory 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 ซึ่งหรือบังคับนะครับผมราะว่าบังคับนั่นแหละซึ่งไม่ต้องก็ได้แปลวบังคับนะครับแล้วก็ m a s t o r y m a m u s t o r i m a m u s t o r y m y m a s t h t r คือเลียงนะครับผมแปลว่าลึกลับนะครับแล้วก็ observation observation แปลว่าสังเกตการณ์นะครับผมต่อมานะครับ obligation obligation แปลว่าหน้าที่นะครับวิศวกรรมศาสตร์นะครับผม obtain obtain แปลว่าได้รับนะครับหรือแปลว่าเราได้รับมาอะไรเงี้ย occasion occasion ครับผมแปลว,ว่าบางครั้งนะครับคำศัพท์แต่ละคำนี่แปลกมากเลยไม่ไม่แทบไม่คุ้นชินสักคำศัพท์เลยนะครับผม o f f i c e o f f e n d ฟนเือออฟเฟนทำไม่รู้สึกไม่ดีนะครับผม opponent o p p o เป n t นแปลว,ว่าคู่แข่งนะครับคำที่สามสิบห้านะครับผม obsession อฟเซชันแปลว,ว่า ความหมกมุ่นนะครับผมอันที่36 per minute per minute per minute per m i n u t แปลว่าถาวรน,นะครับผมคำต่อไปนะครับ force f o r e force f o r e แปลว่าเลื่อนออกไปนะครับ f i r s u to f i r s u t ือ f i r s u รปะว่าตามหา le reputation le reputation แปลว่าชื่อเสียงคนนั้นเขามีชื่อเสียงมากเลย reputation นะครับ suspicious suspicious แปลว่าน่าสงสัย use suspicious น่าสงสัยฟังไปฟังมาก็ดูหเือนคำดา่านะครับ terrible terrible แปลว่าน่ากลัวนะครับข้ที่สิบสอง t h เทอเรพีแปลว,ว่าการบาบัดเทรดเทรนเทรดเทรนนะครับผมว่าข่มขู่ t ู a ทรดเทรอยูขอคุณข่ฉันไปเรื่อย t ทรอฟทรอฟเพว่าความสำเร็จนะครับทรัฟฟทรัฟฟมันว่า t r ั f f l e ทำให้เดือดร้อนนะครับ truffle ฟฟนี่มันน่าจะเป็นขนม truffle ฟฟเพราะว่าทำให้เดือดร้อนมานะครับผมอัน h ิมาเทลอัน c ิมาเทล e l เพราะว่าสุดท้ายนะครับคราวนี้อ่านว่า earth earth ออเ,ออเ,ออเพราะว่ากระตุน้นทำไมมันคล้ายกับคำว่าเอิร์ธที่แปลว่าโลกนะครับผมเอ,อิร์ธอีกคำว่าโลกน่าจะอีกตัวหนึ่งนะก็ เวนิวเพราะว่าสถานที่จัดงานเวนิวแล้วก็วิชวลนะครับผมขั้บที่สี่ก้านะครับวิชวลเกี่ยวกับการมองเห็นนะครับผมการมองเห็นครับแล้วก็ไวท์เทนเพราะว่าสําคัญมากไวท์เทนเพราะสำคัญมากแล้วก็วิเชียร์สเพรว่าชั่วร้ายครับผมวิเชียร์วิเชียสว่าชั่วร้ายนะครับผมมาแล้วลครับผม,ม เราจะมาต่อในหัวข้อที่2หรือพาทที่2ของเรานะครับก็คือคําศัพท์15คํานะครับที่เราไม่รู้จักนะครับผมก็เหล่นี้เราไม่รู้จักนะครับสาหรับคาแรกนะครับ abolish abolish เอ๊ะขออภัยครับ abolish อยู่ในเลเวล2แปลว่าถูกยกเลิกนะครับไปแปลว่ายกเลิกนะครับผมซึ่งเป็น verb นะครับผม part o f s p e e h เป็น verb นะครับต่อมาคําต่อไปครับผม a c c u r a t e a c c u m l a t e เป็น Level 2ซึ่งมีความหมายว่าถูกต้องนะครับผมโดยจะเป็น adjective นะครับต่อมาตัวที่3นะครับผมก็ว่า accumulate accumulate แล้ว่าสะสมอยู่ใน Level 2นะครับผมเป็น verb ครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผม apply apply แปลว่าตั้งเป้าหมายนะครับผมอยู่ใน Class B 2นะครับเป็น verb เช่นเดียวกันต่อมานะครับ aggressive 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 Agg นะครับ aggressive อยู่ใน level 2เหมือนกันนะครับแปลว่าก้าวลาวนะครับผมส่วนนี้เป็น adjective นะครับต่อมานะครับ c r u n c h y c ขรน c ลั่นที่นแปลว่าวิกฤตอยู่ใน b 2นะครับผมซึ่งเป็น adjective นะครับต่อมานะครับผม confidence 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 แปลว่าความมั่นใจซึ่งเป็น n o u นะครับผมต่อมานะครับ dispolite dispolite อยู่ B2 นะครับผมวางสุดใจครูวางสุจใจเป็น adjective นะครับอ้อแล้วก็ข้อ con อ confidence เป็น B1 นะครับผม ส่วนวางสุดใจเป็น B2 นะครับต่อมานะครับผม justify justify เป็น verb นะครับผมแปลว่าชี้แจงนะครับอยู่ใน level 2นะครับผมต่อไปนะครับ m u s t e r i m u s t e r i e s m u s t e r i s นะครับผมแปลว่าลึกลับนะครับอยู่ B2 เป็น adjective นะครับผมต่อมานะครับ obligation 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 นะครับผม ub e 2ครับมีความหมายแปลว่าหน้าที่นะครับเป็นหนาวนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับ obtain obtain แปลว่าได้รับนะครับ ub 2เป็น verb นะครับผมต่อมานะครับ post postpone postpone หรืออ่านว่า โพสโฟล์ดนะครับผมซึ่งเป็นเวิร์มนะครับแปลว่าเลื่อนออกไปนะครับเป็น B2 นะครับประมาณนะครับ r e putation r e putation แปลว่าชื่อเสียงนะครับผมอยู่ B1 นะครับเป็นน้ำนะครับข้อนี้แล้วก็นะครับผม earth earth อันว่า earth earth นะครับอ่านว่า earth เออนี่ความหมายไม่ได้แปลว่าโลกนะครับผมแปลว่าการกระตุ้นนะครับผมเออที่แปลว่าการกระตุ้นอยู่ b สองครับเป็น verb นะครับผมก็ในส่วนนี้ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะครับอุ้ยยังไม่จบนี่เลยอีกส่วนหนึ่งนะครับผมจะเป็นส่วนของการแปลความหมายแล้วก็เป็นการแต่งประโยคนะครับผมว่าเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับผมโดยยกตัวอย่างคำสิบห้าคำที่เราได้เอามาอธิบายหรือเอามาอ่านล่าสุดนี้นะครับ มันคำเราจะหายไปคำหนึ่งนะเอาใหม่นะครับ t ทคใหม่ไปอ่านคำศัพท์เราจะมาอ่านคำศัพท์แล้วก็ตัวอย่างประโยคนะครับผมสำหรับคำสั่งส่วนแรกนะครับเออ abolish abolish ขึ้นไปว่ายกเลิกนะครับผมแล้วก็ยังมาแต่งประโยคได้เป็นว่านะครับ to confirm p l a n to abolish เอาใหม่นะครับ t u r k i s h government plan to abolish the outdated law นะครับผมซึ่งแปลว่าร <c oughs> ัฐบาลวางแผนที่จะย,ยกเลิกกฎหมายที่ล้าสมัยนะครับต่อม,มาข้อที่2นะครับผมข้อที่2นะครับอ่านว่า accurate accurate นะครับผม รปลว่าถูกต้องนะครับแล้วเราก็นำมาแต่งประโยคเป็นครัว่า i s a s e n s e ขอไปนะครับพอแห้่ i s a sen s e n t i i s e s e n t i a l to have accurate information for the report อีกครั้งนะครับผม i s s essential to have accurate information for the report แปลว่าข้อมูลที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับรายงานนะครับผมคำต่อมานะครับผมคำที่3เนาะ accumulate นะครับ accumulate แปลว่าสะสมนะครับซึ่งเราจะแต่งประโยคได้ว่า over the years accumulate a l o t of experience แปลว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอสะสมประสบการณ์มามากมายนะครับอีกครั้งนะครับ over <c oughs> over the years Ac accumulate accumulate a loss of experience นะครับผมแปลว่าตลอดปีที่ผ่านมาเธอประสบเธอสามารถเฮ้ยเธอ ขออภัยครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอสามารถสะสมประสบการณ์มากมายนะครับผมต่อมาคําต่อไปนะครับคําที่4นะครับผม apply apply ให้มาแต่งประโยคได้ดังนี้ครับ many students apply to become doctors or engineers นักเรีเยนหลายคนตั้งเป้าหมายที่จะเป็นแพทย์หรือวิศวกรนะครับผม อีกครั้งนะครับ many students aspire to become doctor or e n g i n e e r นักเรียนหลายคนตั้งเป้าหมายที่จะเป็นแพทย์หรือวิศาวะนะครับประมาณนะครับ1,2,3,4,5นะครับคำที่5นะครับ aggressive aggressive นะครับผม aggressive จะแต่งประโยคได้ดังนี้ครับ The company's aggressive marketing strategy boosts a l e s อีกครานะครับผม The company's aggressive marketing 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 strategy boosts a l e s แปลว่ากลยุทธ์ทางการตลาดที่ก้าว้าวของบริษัทช่วยเพิ่มยอดขายนะครับผมต่อมานะครับคำว่า critical critical เราแต่ประโยชน,น์ได้ในนี้ครับ it is critical to address climate s e n d for future generation นรผบอีกครั้งนะครับ it is critical to address climate s e n d for future generation ก็คือการจัดการกับกานะรเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนเอ้ยสำหรับคนสำหรับรุ่นอนาคตนะครับผมต่อมานะครับคาต่อไปนะครับ confident นะครับผมเราจะแต่งประโยคได้แบงนี้ครับ her confident g l u e as grew as Glue s c y practice more อีกครั้งนะครับผมอ่านยังไม่คล่องเท่าไหร่เลย her confidence g l u e s c พิสมอลเธอคอนฟ idence กลูเอสทีเอสสี่เพล็กพิสมอลเธอคอนฟ idence กลูเอสซีเพล็กพิสมอลนะครับเพราะว่าความมั่นใจของเธอเพิ่มขึ้นเมื่อเธอฝึกฝนมากขึ้นนะครับต่อมานะครับเพราะว่าเดสเพล็ d เดสเพล็นะครับผมคำ อ่านอ่านได้อย่างนี้นะครับ He was desperate to find a job after being unemployed um for months. อีกรอบนะครับผม He was desperate to find a job after being unemployed um for months. พอพอ ว่าเขาหวังสุดใจที่จะหางานหลักจากการตกงานมาเป็นเวลาหลายเดือนนะครับผมเขาสนใจจะหางานนะครับผมนั่นแหละเขาวังสุดใจที่จะหางานหลังจากตกงานมาเป็นหลายเดือนนะครับสำหรับความต่อไปนะครับผม justifyjustify Just เราสามารถแต่งประโยชน์ได้ดังนี้ครับ y o u n e e d t o j u s t i f y your d e n c e w i t h s u l y e v i d e n c e อีกรอบนะครับผม you need to justify your decision with solid evidence แปลว่าคุณจะเป็นต้องชี้แจงการตัดสินใจของคุณด้วยหลักฐานที่ชัดเจนนะครับผมต่อมาครับคำต่อไปครับ m a t e r i a s disaffiliance of the ancient artifact fossil Every one e v น r y one ะครับผมการหายไปอย่างลึกลับของวัตถุโบราณทำให้ทุกคนงุนงงนะครับมาคำต่อไปนะครับก็คือคำว่า f a i l นะครับผม fails เราจะแต่งประโยคได้ดังนี้นะครับผม a i l ฟลอัตร g p p l i c a t i o n to h e l her family รอบนะครับ She f e e l a strong obligation to h e l her family นะครับเธอรู้สึกมีหน้าที่อย่างมากที่จะช่วยครอบครัวของเธอนะครับคำต่อไปนะครับคือคำว่า obtain นะครับผมสามารถแต่งประโยคได้ดังนี้ครับ You must obtain permission before starting <c oughs> ขออาภัยนะครับเอาใหม่นะครับ you must obtain permission before starting the project คุณต้องการได้รับอนุญาตก่อนจะเริ่มโครงการนะครับผมต่อมานะครับคำต่อไปนะครับ plus phone นะครับผมเราจะแต่งประโยคได้ดังนี้ครับ we had to phone o s the missing due to unforeseen circumstance นะครับผมทำแปลก็เป็นปว่าจราเป็นต้องเลื่อนการประชุมออกไปเนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดน,นะครับคำ่อบานะครับผม reputation นะครับผม reputation ครับแต่ประโยคได้ดังนี้ครับ his reputation as a r e l i a b l อมเบอร์วอร e r เก r ร์ r อมเ e อ has grow grow over the years เอาใหม่นะครับอีกรอบนะอันนี้แก้ไขนะครับ New reputation as a reliable really like worker a s g o n e over the years แปลว,ว่าชื่อเสียงของเขาในฐานะพนักง,งานที่เชื่อถือได้เติบโตขึ้นตลอดหลายปีนะครับต่อมานะครับความสุดท้ายของเราแล้วนะครับผม earth นะครับผม ราสามารถแต่งประโยคได้ดังนี้ครับ I urge you to consider all options before making a decision นะครับผมฉันกระตุ้นให้คุณพิจารณาทุกทางเลือกก่อนตัดสินใจนะครับอีกรอบนะครับ I urge you to consider all options before making a decision นะครับผมฉันกระตุ้นให้คุณพิจารณาทุกอย่างทุกทางเลือกก่อนตัดสินใจนะครับ ก็แค่นี้ก็เป็นอันจบซิ้นแล้วนะครับผมก็กลับขออภัยในความที่พูดแบบว่าติดติดขัดขัดด้วยนะครับผมนี้ก็พยายามแล้วนะครับผมก็จะฝึกฝนเัวเองและพัฒนาทักษะของตัวเองต่อไปนะครับผมก็ดันนี้ก็คงจบไปแล้วนะครับผมก็กลัาขอบคุณและก็กสวัสดีอาจารย์สมุยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ